สวัสดีครับ ผมอายุ หกสิบสาม ปี ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ โดยที่เราที่มีอายุที่มากขึ้น ทำให้ใบหน้าของผมมีริ้วรอยตีนกา และรอยฝ้าด่างดำขึ้นตามใบหน้า กลุ้มใจอีหลีครับ เลยได้ไปเจอรีวิว NISITSERUM ทาง เฟซบุ๊ก เลยได้สั่งมาใช้ วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ เพียงหยดเซรั่มลงบนใบหน้า ลงบนใบหน้าทุกวันตอนเช้าและก่อนนอน ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจอีหลีครับ ทำให้ริ้วรอยตีนกาตื้นขึ้น ทำให้รอยตีนกาตื้นขึ้น ฝ้าก็จางหาย แถมใบหน้าก็ขาวขึ้นอีกนำ ผมอยากให้ทุกคนลองใช้ NISITSERUM เกลือหิมาลายัน ขวดนี้ดีอีหลีครับ